สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมนะครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันอีกครั้งในการเล่าข่าวนะเพราะวันนี้ครับ autolifethailand.tv นะครับมีข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับแบรนด์รถยนต์ฮุนไดในบ้านเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับแน่นอนครับพูดถึงฮุนไดแฟนๆทุกคนต้องรู้จักรถ MPV ขนาดใหญ่หรือรถตู้นั่นแหละที่บ้านเราเรียกกัน สิบเอ็ด ที่นั่งรถตู้ Hyundai Staria ซึ่งฮอตฮิตมากๆในวันนี้ด้วยหน้าตาด้วยรูปโฉมด้วยออปชันและ autolifethailand.tv ก็พาท่านผู้ชมไปลองขับกันมาแล้วนะครับก็มีดีของเขาอยู่ระดับหนึ่งแล้วแต่ในปีนี้ครับทาง Hyundai Motor ประเทศไทยไม่ได้จะมี Product แค่รถตู้แต่เพียงอย่างเดียว ตั้งแต่ Hyundai เปิดตัวมาในบ้านเรานะตั้งแต่เป็น Hyundai Motor ประเทศไทยเนี่ย Hyundai ไม่มี Product อื่นนอกจากรถตู้มาทำตลาดเราคุ้นเคยกับ Hyundai เอช วัน เราคุ้นเคยกับ Hyundai Staria เท่านั้นแต่รถรุ่นอื่นๆของ Hyundai เนี่ยไม่ได้ถูกนำมาทำตลาดทำให้ในบ้านเราเนี่ยตลาดของ Hyundai ค่อนข้างแคบแต่ในวันนี้ครับทางผู้บริหารของ Hyundai นะครับได้ตัดสินใจแล้วว่าฉันอยากจะบุกตลาดในรถรุ่นอื่นๆในรูปแบบอื่นๆบ้างเพราะในวันนี้นะครับ Hyundai Motor เนี่ยมีโรงงานผลิตรถยนต์ Hyundai ที่ประเทศอินโดนีเซียและแน่นอนครับการแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่างอินโดนีเซียกับเราประเทศไทยมีให้คุณเห็นอยู่แล้ว โตโยต้ามีเซียนต้านะครับโตโยต้ามีเซียนต้ามีอวันซ่าจากโตโยต้าอินโดนีเซียนะครับ Honda ก็มีเหมือนกันใน Product ของ Honda และล่าสุดคือ Hyundai นั่นเองในเดือนมีนาคมนี้นะครับท่านผู้ชมครับ Hyundai จะเปิดตัวรถรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นในบ้านเราคือ Hyundai Creta Hyundai Creta เป็นรถ MPV ขนาด ห้า ที่นั่งมองไปก็คือใครเป็นคู่แข่งเขาครับที่อยู่ใน range เดียวกันที่อยู่ในเลเวลเดียวกันก็คือเจ้า Mitsubishi Xpander Suzuki XL7 นั่นคือคู่แข่งโดยตรงนั่นคือตลาดเดียวกับ Hyundai Creta Hyundai Creta เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่ประเทศอินโดนีเซียและได้รับความนิยมอย่างมากและบ้านเราจะนำเข้ามาจำหน่ายในเดือนมีนาคมนี้ น่าสนใจนะการเปิดตลาดใหม่ๆของ Hyundai ในวันนี้นะครับไม่ได้มีเฉพาะรถ MPV ขนาดใหญ่แล้ว MPV ขนาด B segment เนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยทาง Hyundai เขาก็อยากจะกระโดดมาขอแจมตลาดนี้ด้วยเหมือนกัน Hyundai Creta นะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมมองจากภาพประกอบเห็นจากภาพประกอบที่ผมลงให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยหน้าตาออกมาเป็นสไตล์ที่เรียกว่าทันสมัยไม่น้อยนะแต่มันก็จะออกจะตันๆหน่อย tough ๆหน่อยนะครับโดยกระจังหน้าเนี่ยเป็นซี่ๆเป็นริ้วๆแบบนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านละละมันมีความคล้ายคลึงกับเจ้า Xpander อยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของไฟหน้าในเรื่องของไฟหรี่เนี่ยใกล้เคียงกับเจ้า Xpander เลยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลแล้วล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบแต่ไซส์ขนาดของเจ้า Creta นะครับเบียดอยู่กับ Xpander เลยตรงจุดนี้ครับน่าสนใจนะเป็นรถ MPV ขนาด ห้า ที่นั่งไม่ใช่ เจ็ด ที่นั่งนะครับอันนี้เป็น ห้า ที่นั่งเน้นในเรื่องของดีไซน์เน้นในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานเพราะเท่าที่ผมสืบทราบมานะครับทาง Hyundai เองเนี่ยบอกว่ารถคันนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะ สร้างยอดขายไม่น้อยนะเขาตั้งเป้าขายในปีนี้หลังจากเปิดตัวแล้วเนี่ย สามพัน คันนั่นหมายความว่าขายเดือนละสามร้อยคันในตลาดบ้านเราราคาค่าตัวแน่นอนครับจะดีดไปจากเจ้า Xpander ไปไม่ได้หรอกเพราะ Xpander นี่ก็ แปดแสน กว่า Creta มาก็ต้องอยู่ที่ แปดแสน กว่าๆเหมือนกัน นะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปจบที่เท่าไหร่นะเพราะคาดว่านะครับเขาจะมีสามรุ่นย่อยให้คุณเลือกเหมือนกันแต่เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์เดียวกันคือเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับแรงม้า หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรก็คืออยู่ใน range ใกล้เคียงกับคู่แข่งเขานั่นแหละแต่เกียร์เขาเป็นเกียร์แบบ ไอ วี ที นะซึ่งเป็นเกียร์ที่ทาง Hyundai พัฒนาขึ้นมาเองไม่ได้เกียร์แบบ ซี วี ที ด้วยนะเป็นเกียร์ ไอ วี ที ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยลองขับเกียร์ตัวนี้เหมือนกันว่า feeling ของมันจะเป็นอย่างไรแต่น่าสนใจน่าสนใจและที่อินโดนีเซียเนี่ยเขาเป็นเกียร์ manual หก speed แต่บ้านเราไม่ได้ใช้เกียร์ manual หก speed เราเป็นใช้เกียร์ออโต้เพราะถ้าเกียร์ manual มาปิดประตูครับเจ๊งแน่นอนบ้านเราไม่เอาเกียร์ manual แน่ๆในความเป็นรถครอบครัวแบบนี้สามร้อยคันต่อเดือนเฉลี่ยเฉลี่ยที่ทาง Hyundai Motor ประเทศไทยตั้งเป้าไว้เนี่ยถามว่ามากหรือน้อยก็ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ครับว่าไม่มากไม่น้อยเพราะวันนี้เนี่ยเบอร์หนึ่งในตลาด MPV ขนาดเล็กนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเจ้า Mitsubishi Xpander Mitsubishi Xpander เนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งเพราะว่าอย่างยอดขายในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา Xpander ฟาดยอดขายไป หนึ่งพันยี่สิบเก้า คันโคตรเยอะและเขาขายอยู่เนี่ยห้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พันหนึ่งนี่คือยอดขายของ Mitsubishi Xpander ตลาดนี้ใหญ่มากๆรองลงมาคือ Suzuki XL7 XL7 เนี่ยขายอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง คันในเดือนพฤศจิกายนไม่น้อยทีเดียวมีใครอีกครับมี Honda BRV ขายอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบหก คันมี Mazda CX-3 ขายอยู่ ห้าร้ ร้อยสี่ คัน ตัวเลขที่ผมบอกนี่คือตัวเลขในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ตัวเลขในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถือว่าดีดดิ้นกันใช้ได้นะ โตขึ้นมาขนาดนี้ ดังนั้นยอดขายที่ทาง Hyundai Motor ประเทศไทยตั้งไว้ที่เดือนละ สามร้อย คันนั้นเป็นไปได้สูงทีเดียว เพราะ สามร้อย คันเนี่ยเบียดอยู่กับเจ้า XL เจ็ด เลย แต่ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ารูปร่างหน้าตา feeling ของดีไซน์ต่างๆ ภายในตัวรถเป็นอย่างไร แต่บอกได้เลยครับว่าเท่าที่ผมทราบมาทาง Hyundai บอกว่าเขาขอใส่ระบบความปลอดภัยมาเต็มที่ Cruise Control เขามีมาให้ เตือนรถออกนอกเลนมีมาให้ ระบบรักษารถให้อยู่กลางเลนมีมาให้ Blind Spot มีมาให้ อาร์ ซี ที เอ เตือนวัตถุในมุมอับสายตาเวลาคุณถอยหลังมีให้ เซ็นเซอร์รอบคันมีให้ แต่กล้องมองรอบคันเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีหรือเปล่า แต่กล้องมองหลังมีมาให้แน่นอน เฮ้ย ออปชั่นมาไม่ขี้เหร่ครับท่านผู้ชมครับ เท่าที่ผมทราบมานะ นี่มีเตือนการชนด้านหน้าให้ด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีเบรกออโต้ให้นะครับ นี่มีการเตือนเฉยๆ เขาใช้ระบบต่างๆของเขาเนี่ยใช้กล้อง เอ ดี เอ เอส อยู่แล้วนะครับ ที่บริเวณบังลมนะกระจกบังลมหน้าของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น lane keep assist นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรักษารถให้อยู่ในเลนเนี่ยเขาใช้ตัวกล้อง เอ ดี เอ เอส ที่อยู่ด้านบนมาอยู่แล้วอ่ะมี Hill Start Assist Control มาด้วยนะครับก็แปลว่ามีระบบในเรื่องของหน่วงรถเมื่อคุณขึ้นทางลาดชันมีมาให้ด้วย Blind Spot มีมาให้ Rear Cross Traffic Alert หรือ อาร์ ซี ที เอ มีมาให้อยู่แล้วอ่ะยืนยันชัดเจนครับ ไม่มีกล้องมองรอบคัน มีแค่กล้องมองหลังแต่เพียงอย่างเดียว แต่เขาจะเป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่จะมี Sunroof มาให้คุณในความเป็น MPV ในกลุ่ม B segment หน้าจอค่อนข้างที่จะดีงามนะครับท่านผู้ชมครับ มาตรวัดหน้าจอของเขาเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมได้เห็นเจ้าถ้าท่านผู้ชมนะครับจำได้กับเจ้าตัว Hyundai Staria ซึ่งเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้วนั่นแหละเจ้าหน้าจอใน Staria จะถูกนำมาใส่อยู่ในเจ้า Creta ตัวนี้ เฮ้ย สวยๆนะครับ ดูจากภาพประกอบได้เลย สวยครับ มาเต็ม Parking ไฟฟ้ามีมาให้ Auto Brake Hold มีมาให้ ระบบขับเคลื่อนของเขามีให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ เราเคยเห็นระบบขับเคลื่อนที่เยอะๆ จะใน Haval Jolion Haval เอช หก ละกัน ไม่ว่าจะเป็นการขับใน snow การขับใน mud นะครับ ในในเลน ใน sand ในทรายต่างๆ เนี่ย มีมาอยู่ในเจ้า Creta นี้ด้วยนะครับ โอ้ ให้มาเยอะนะ ให้มาเยอะ แต่อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเช็คแล้วนะครับ เครื่องเสียงถ้าเป็นตัวท็อปของรุ่นที่ขายในอินโดนีเซีย เครื่องเสียงจะเป็น Bose แต่บ้านเราตัวท็อปจะไม่ได้ใส่เครื่องเสียง Bose มาให้ อันนี้เป็นเรื่องของต้นทุน เขาพยายามที่จะ control ต้นทุนให้อยู่ที่ประมาณ แปดแสนกว่าบาทนะครับ ยังไหลไป เก้าแสนไม่ไหวนะครับ ก็ได้จะอยู่ที่ แปดถึงเก้าแสน บาท ในตัวของเจ้า Hyundai Creta ตัวนี้ ให้น่าสนนะตัวนี้มี wireless charge มาให้คุณด้วย แอร์เป็นแยกอิสระซ้ายขวาด้วย จะเป็นตัวเดียวที่เป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวา เพราะ Xpander เป็นแอร์โซนเดียว แต่ในขณะที่เจ้าตัว Creta เนี่ยแอร์แยกอิสระซ้ายขวา ไฟเป็น แอล อี ดี เต็มระบบด้วยฮะมี Cooling Box ให้ด้วยนะ อันนี้เหมือนเหมือนกับ Toyota ทั้งหลายนะครับ ที่มี Cooling Box ให้บริเวณที่เก็บของด้านหน้านะครับ ตรงบริเวณผู้โดยสารตอนหน้ามีมาให้เฮ้ย ผมว่าโอเคนะ ให้มาค่อนข้างที่จะดีมีให้ ยู เอส บี ซี มาด้วยนะสำหรับผู้ผู้นั่งตอนหลังนะครับ มี ยู เอส บี ซี มาให้ด้วย เฮ้ยผมว่ามาเต็มไว้เป็น push start ด้วยมี push start ด้วยแต่ push start ก็โอเคอยู่แล้วมีเกือบทุกรุ่นอยู่แล้ว นี่คือแผนของ Hyundai Motor ประเทศไทยที่จะเริ่มบุกตลาดรถยนต์บ้านเราตั้งแต่ต้นปี และเชื่อได้เลยครับท่านผู้ชมครับว่า Hyundai ไม่ได้หยุดแค่เจ้า Hyundai CRETA เพียงรุ่นเดียวแน่ๆเขายังมีรุ่นอื่น ให้คุณลุ้นแน่ๆครับในไตรมาสสามก็มีแผนที่จะนำเข้ารุ่นใหม่ เข้ามาจำหน่ายในบ้านเราแต่ยังไม่มีรายละเอียดนะครับว่ารุ่นใหม่ที่จะนำเข้ามาเปิดตัวในไตรมาสสามของปีนี้เนี่ยจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมสืบทราบมาแล้ว ผมได้ข่าวมาแล้ว ผมจะนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบกันนะครับว่าคืออะไรแต่ในเดือนมีนาคมนี้ Hyundai CRETA MPV อีกหนึ่งรุ่นที่จะมาเจาะกลุ่มลูกค้าครอบครัว เพื่อแข่งขันกับ Mitsubishi Xpander เพื่อแข่งขันกับ Suzuki XL7 คุณได้เห็นแน่ กลุ่มครอบครัวมีตัวเลือกในรถประเภทนี้เพิ่มขึ้นแน่นอน แล้วผมถือว่า ใช้ได้นะ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ เราน่าจะได้ลองขับในประมาณเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ถ้าเราได้ลองขับนะครับ autolifethailand.tv นะครับ จะนำผลการลองขับมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบแน่นอน ก็รอลุ้นกันครับท่านผู้ชมครับว่า feeling ของรถจะเป็นอย่างไรนะครับ handling ของรถจะเป็นอย่างไร การ setting ระบบต่างๆของรถคันนี้จะเป็นอย่างไร จะขับดีเทียบเท่ากับเจ้า Xpander หรือเปล่า จะสะดวกสบายเทียบเท่ากับเจ้า XL7 ของ Suzuki หรือเปล่า แต่เนี่ยที่แน่ๆ หน้าตาเขาผมว่า มาดีแน่ๆครับ และตรงที่เป็น two-tone ลาย two-tone ที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ตรงกาบบันไดที่เป็น two-tone เนี่ยเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยลาย two-tone นี้อาจจะไม่มาแต่อาจจะเป็นสีดำนะครับ ก็ว่ากันไปในเรื่องของดีไซน์ในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆ ของรถตัวนี้ แต่ยืนยันได้ว่ารถคันนี้เนี่ยมีฟังก์ชันเยอะที่สุดในคลาส ในวันนี้นะในข่าวคราวที่เราได้รับทราบมานะ เยอะที่สุดในคลาส แค่ปรับระดับพวงมาลัยเป็นสี่ทิศทางเลยนะเพราะตัวอื่นในตลาดเนี่ยเป็นแค่ สอง ทิศทางแค่ขึ้นและลงไม่มีเข้าออก แต่ตัวเจ้า Hyundai Creta เนี่ยสี่ทิศทาง นี่คือข่าวคราวล่าสุดนะครับของ Hyundai Motor ประเทศไทยในวันนี้ และปีนี้เขาไม่เงียบแน่ๆเขามี Product ไหลมาเรื่อยๆนะครับสองรุ่นชัวร์ๆในบ้านเราปีนี้ แต่รุ่นที่ สอง รุ่นที่ สาม จะเป็นรุ่นอะไร autolifethailand.tv ถ้าทราบข่าวจะนำมารายงานให้แฟนๆได้รับทราบ และข่าวที่เรานำมารายงาน confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีนาคมแฟนๆ ได้เจอกันแน่กับเจ้า Hyundai CRETA รถ MPV หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ห้า ที่นั่งคู่แข่งตัวฉกาจของ Mitsubishi Xpander คู่แข่งตัวฉกาจของ Suzuki XL7 แน่นอนครับ มีเสียง โอ้โห เป็นไงวันนี้บรรยากาศเราเป็นไง มีเสียงลูกทุ่งมาด้วยครับ แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาในการรับชมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆ โครงการป่าน้ำใสที่นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปแนะนำสถานที่แห่งนี้ให้แฟนๆ ได้รู้จักสถานที่ป่าน้ำใสบรรยากาศดีๆแบบนี้อย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ต้องขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ